ฮะ
ผู้ใดผู้ใดนำทุน
ฮ้อนบ่ครับเจ๊เอาเดี๋ยวเอาพัดลมให้ครับ
เจ้าเจฮ้อนแล้วบ่
มันมันผัดอันมันผัดเนี่ย
เจนำทุนที่เจเลยเพื่อความบันเทิงที่เจเลย
คอยเหาะน่ะ
แบบนี้หาซีเอียวอีกแหละแต่ว่ามันน่าสิมีเอียวกับซี
เอ้าผมยังมักอยู่เอียวๆนี่เพิ่นมาใหม่เด้
เต็งต่ำ
เอาเต็งนำจักหมื่นครับ
ยิงเด้
ยิ่งแดงบ่ครับ
อืมมักน้ำกันละตา
เอาหมื่นหนึ่งตัวนี้ เอาเอี่ยวตามพอดีมันแปดพันเก้าพัน
อ่ะ เปิดชม
ยังกะสีมาก่อนก็ได้บ่เอี่ยว
เอียวมาก่อน เอียวสี่โอ้โห
โอ้ย
เอียวสี่หกเจ๊เจ้าคือเฮ็ดข่อยแบบนี้
โอ้ยกินไปได้จ้ะเนาะ
โอ้โห
ตายสีเอี่ยวมาเบิดเลยเด้
ตายแล้วเอียวสี่ละหกมา ส่วนลวดมาจังได
เอ้า มันก็ถืออ่ะ
บ่ถึกแล้ว
จะวางเหี่ยวมันติ
มักสี่เอียวสี่เอียวเบิดบ่ตด
จะวางซีเหี่ยวมันติ
โอ
มันก็มาถือแล้ว
้ ตายิงแดงนั่น
ยิ่งแดงเนาะเป็นสามก็ได้
ประมาทเจว่าได้เด้อนี่เป็นทรงนี่โอ้ขยาวแฮงแล้วบ่
ฮึม
ยาว
ก็ยัง
เอา
แฮง
เห็นเนี่ย
ไว้ในถ้วยแตกดิ เปลี่ยนดูคือ
อืม
ห้าสามห้าหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเต็งหาไว้ก่อนเหมือนเดิม
ไอ้ห้าหกเท่าไหร่
ห้าพันครับ
ห้าพันเอามาอยู่หาสี่เออนี่ข่อยสิกักเลย
อ้าวหกสาม
กักหาสี่หกสาม
กับห้าสี่เตะมาใส่หาเบิดเลยครับ
หกสามอืม
มีหาก็สิเลิกกะเหย้าแล้วหุ่น
อ่ะ
เอ้า
บ่มีเนี่ยเนาะ
เอาเอาเอาไปบ่ครับ เต็งหานี่สองหมื่นกว่า
มักคือกันหาสี่หาสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งอยู่สี่ต่ำเปิด
สี่ต่ำครับ
อืม
เอาไปหกสามเอาครับห้า
หกสามหกสามที่แรกข่อย
บ่อันนี้ครับ เอาเป็นห้าหกสาม
หกห้าสามเนาะ
หกห้าสาม
หกห้าสาม
ไอ้ที่แรกข่อยเอาหกสามเจ้าเท่าไหร่
ห้าพันครับ
ห้าพันเนาะ
นี่ก็ห้าพัน
อันนี้ก็ห้าพัน
ครับ
อันนี้หกห้าสามแล้วสิเนาะ
ครับผม
หกห้าสามอีโต้หกห้าสาม
กับหกห้าหกห้าห้าพัน
มาอยู่สามสี่ห้าไปเปิด
ไปเลยครับ
เปิดมามีแต่หก
หกห้าสอง
หก โอ
เกือบ
เป็น้ไรล่ะครับ
เสียหกห้าสาม
อิ
หกเดี๋ยวเดี๋ยวหกห้าสามหมื่นหนึ่งเนาะ
หมื่นหนึ่ง
แม่นครับ
โอเค
ถือใจ
ตัวนี้นับเลยครับเจเอานี่คือของผมทั้งนั้นหกหาหกหาหาพัน
โอเครู้เรื่อง
โอ้ บัตรที่นี่ไผใจ
ตัวนี้เจ๊จ่ายครับ ตัวตัวเต็งเนี่ย
กะกะหาซี่ข่อยได้นะสองหมื่น
เจ็ดแปดเก้าสิบ
กะเจ้าเอาไปเลยสองหมื่นสองหมื่นกะเดี๋ยวข่อยซ่อมให้อีกหมื่นหนึ่ง
ครับให้เจ๊เพิ่นนับเบิ่งก่อนได้เลย
สามหมื่นหา
สามหมื่นห้าบ่ครับ
อืม
เดี๋ยวข่อยซ่อมให้อีกหมื่นหนึ่งเพราะว่าข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เสียทุน
อันนี้ห้าพันยังสาม
เสียตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หมื่น
หกห้าสามหมื่นหนึ่งเนาะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครับผมได้ หกหาสามหมื่นหนึ่งกับตัวนี้
สองสามสี่ห้า
เดี๋ยวสรุปแล้วสรุปแล้วข่อยเสียสามหมื่นเออบ่แม่นสามหมื่นห้าหรอกเจ้า
สามหมื่นเป็นสามหมื่นห้า
<coughs> เจ้าลงหาพันเจ้าได้สามหมื่นรวมทุน
เอาสามหมื่นตัวนั้น
สามหมื่นรวมทุนแล้วก็หกห้าสามอีกหมื่นหนึ่งก็เลยเป็นห้าหมื่น
ตัวนั้น ครับผม
ห้าหมื่นข่อยกักสองหมื่น
สองหมื่น
ตีออกสองหมื่นก็เหลือสามหมื่นได้แค่สามหมื่น
เหลือสามหมื่น
ดมทุ่งเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบ
อ่าครับเจ๊
โอ้แม่นดีว่ะ
สี่สิบห้าสิบ เจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบไป
พาไปปล่อยเปรตได้นี่ แม่นปานนี่
บ่บ่ไปฮอดนั่นดอกคาสิโนในกรุงเทพหลายครับ
เขาบอกว่า
แถวอู่รถนี่บ่อึด
เออ โอ้
อืม
หูดีหูดีหูไผดีไผได้
อืมแม่นแน่นี่ มีหกแถรอบนี้
เต็งสอง
อ่าหกสูงว่าเต็งหกไว้ก่อนตัวนี้ เดี๋ยวมันเปลี่ยนใจ
ต่ำสอง
หกสามหกสูงต่ำ
หมื่นหนึ่งนะอันนั้นนะ
ครับผมเอากาขาหกอีก
อ่ะ เดี๋ยวนะสามห้าใบเจฟังกากหกหาไปเต็งหา
เออ
อันนั้นอยู่ต่ำสองกับต่ำเอียว
ต่ำสองต่ำเดียว ตัวนี้เต็งต่ำ
อ่าเต็งต่ำต่ำสองต่ำเอียวเต็งต่ำขยับมา
อืมดำมาเบิดแล้ว
มาเต็งห้า
เป็นไง ต่ำสองตัวเดียวถ้าเต็งห้า
ก็คือเต็งหาแต่เดียว
ตัวนี้กักหาเจเพิ่ม
หกสิบเอ็ด
โอ้โห มักหา
จักพัน
หมื่นหนึ่งได้สองหมื่น
ก็บอกหาสองเอียวให้ก้อย
ตัวนี้ผมเอา
ได้คนละหมื่นหาได้คนละหมื่นหา
เอาอีกห้าพันครับ
อืม
ได้คนละหมื่นหา
ได้คนละหมื่นหา
หามาเนาะ
อ่ะมักหาสองเอียวนะ มาหาหาเอียวเสยเจเพิ่นเขย่าดีเด้เนี่ย
โปรโมชั่น
อืม
เดี๋ยว
เต็งหก
เต็งหกแน่ๆนี่เนาะเอาไปน้ำเฮียเพิ่นนี่แหละครับ
หกสูง
แปดเก้าสิบ
หกสูงหกเอียวลองเบิ่งดูคานออกหกสี่เอียวคาบ่ออกหกสูง
เออ
เอา
แม่นเนาะ
สี่ห้าเอาหกสามเอาครับ
เนี่ย
เต็งเต็งเลยเต็งหกเลย
เต็งโลดเออ เอาเปิด
ตัวนี้เอามาครับ เอามาเอาหกสูงเลยครับหาพัน
ไปใส่ อืม
เป็นไรล่ะ
หก เอา
เจ๊ครับสี่ห้าหกกินไปหกสาม
หกสามกิน โอ้สักใครข่อยไปใส่หกสูงน้ำกันมัน
อันนี้ของเฮียเพิ่นจักบาทเลยครับตัวนี้
ของข่อยหมื่นหนึ่ง
ของเฮียมันหนึ่งตัวนี้
ต้นหกสูงกับหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่น
ข่อยหก
สาม
อันนี้หมื่น
สูงหมื่นหนึ่ง
หมื่น
หนึ่งได้สามหมื่น
สามหมื่น
ข่อยได้สามหมื่นเนาะ
ของผมนะครับ
เจ็ดแปดเก้าอันนี้ได้หมื่นแปด
หมื่นแปดเอา
ห้าพัน
ตัวนี้หมื่นห้าเลย
อ้าวหมื่นห้า
สองหมื่นสาม
โอเคสามหมื่นเนาะ
ได้สามหมื่นรวมทุน
หก
เอ
เจ็ดแปดเก้าสิบสามสี่
อ่ะสามหมื่นสามครับ
เก้าสิบสองหมื่นสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามหมื่นอีกสามพัน
สอง สาม
ครับผม
เออเขย่าให้บ้างสิได้ไหม
แม่นแล้วเนาะไหล
ลูก
ทาง
ลูกนี้คักหลายเอาครับเจ๊
สี่ห้าหก
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนฝาอีก
อืออะ
อืม
อืม
คือหันแท้หนึ่งสองสามสี่หกเก้าสิบ
มักหลายตาเนี่ยเต็งเน้นๆเลย คัดเนื้อ
ไปทางสีไปเรื่อยเนี่ยเอาผาแดง
ๆเต็งหะซื่อๆนี่
เจ็ดแปดเนาะเอี่ยวต่ำแปด
หาเอียว อันนี้
แปดพันครับหาพันครับ
เอียวต่ำบ่
อันนี้เต็งต่ำ
เต็งต่ำเท่าไหร่นี่
หาพันครับ
ห้าพันหาสองกักหาสี่เนาะ
ครับ
กักหาสี่ได้มาคันมันบ่มาหาหาเอียว มันก็สิไปหา
ครับ
หาสองเอียวเลยเนี่ยเอาเต็งต่ำอะข้อยมักมักมักหา
เอาตัวนั้นตัวนั้นเตะลงต่ำเบิดเลยครับเจ๊
เอาอยู่นี่เนาะ
มักหา
ครับผม
หาบ่
บ่มี
หาสองมา
อ
กักื
ม
หาสองหาสี่บ่มีผล
สามหมื่น
ข่อยมากักหาต่ำเบิดมาเบิ่งเด้อเท่าไหร่
หนึ่งสอง
ตัวนี้หมื่นหนึ่งครับบ่นับก็ได้
สามเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ล่ะสองหมื่น
สองหมื่น
สามหมื่น
เอาสิบเอ็ดมากินกันเจ
ได้สามหมื่น
รวมแล้วก็เป็นสามหมื่น
อันนี้สองหมื่น
หาเดียวมีหาสองมี
เออเฮ้ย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 
อ่าสอง
สามหมื่น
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 สามหมื่นข่อยกักหาสี่บ่มีผล เต็งต่ำมากักหาต่ำ
เจ็ดแปด
เจ้าเสีย
สามหมื่นครับ
สามหมื่นรวมเบิดสามหมื่นเสียสามหมื่นว่าเจ้าเตะลง
สิบหมื่นหนึ่งครับ
หนึ่งหมื่น
สองหมื่นครับ
สองหมื่นอีกหมื่นหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่นครับ
โอเคอ่า
เอาเขย่าด้วยครับเจเอาเหี่ยวขึ้นมานำแน่
แน่บอร์ดอีกแล้วตัวหนึ่งอ่ะ เออจังสันได้ไหม บอร์ดกับใบแบะแบะ
อืม
เอาละบาทเนี่ยตัวเก้าอีกเลย
เอาพันไปทางต่ำบ่ครับ ทางไหนน้อมันนี่
มักหากับสองตัวเก้า
อืม
หาสองหาสี่
เอาเทลงหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาหกสี่สองอะไรครับสิแม่น
เจ๊ฟัง ตัวนั้นนะโซนน่ะ อยู่ตัวเต็งน่ะ
อืม
มักกักหาสองเด้อตอนนั้นอยู่ต่ำสองต่ำเอียวยังละครึ่ง ตัวเต็งนะกักหาสอง
อืม
เปิด
หกมาแล้วครับ
สามห้าสองโอ้โหเสียหก
สิบเอ็ด
ถือจะเตียงหกครับ
เต็งหกเท่าไหร่เอามานี่เดี๋ยวข่อยรับผิดชอบให้
เอาผมเอาอันนี้ไปนับครับ
ตอนนี้ของข่อยสองหมื่นสองหมื่น
ไว้กินเลย
กินจังไหนข่อยกักหาสองแหม
บ่ได้เต็ง หาสอง
เอาบ่
เออเนี่ยข่อยซ้อมสองหมื่นห้า
ว่าสิกินซะหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ยี่สิบห้าไปสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าครับ
อืมมักหากับสองมาหกสอง
หกสองสามหกสองสี่พอดีหน่อยครับเจ อืมมักเอี่ยวหลายเอาเต็งต่ำหมื่นห้า
หนีไปยังเต็งตั้มในเต็งหกเนี่ย
มา
เต็งหก
เอาเอาลงมาหกต่ำ
หกหกสี่
หกสี่สี่สี่ต่ำครับ
อ่ะ เดี๋ยวจะเข้าเจ้ทั้งเบิด
ทั้งหมดมันมีอยู่หกต่ำ
ตัวเต็ง ตัวเต็งกับตัวกากนี่กักหกห้ากักหกห้าเออ
นี่ยัง
อันนี้ อันนี้อยู่สี่ห้าหกห้าใบ อันนี้หกสูงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหกสูงไปหกสูงนะเออบังมากละสี่ห้าหกเต็มเครื่อง
หมื่นหนึ่งครับ เป็นไรล่ะครับ
เรียบร้อย เป็นยังไงข่อยเต็มเครื่องเต็มเครื่อง
ยิ่งแดงเต็งต่ำ
โอ้ย
เต็มเครื่องมาเนี่ย
กากหกต่ำสองหมื่น
เรียบเครื่อง เรียบเครื่อง
แม่นบ่
แม่นครับ
แม่นละ
ตัวนั้นสี่สี่หมื่น
นับนับสักวันตัวนั้น ตัวนั้นเท่าไหร่
ตัวนี้เอี่ยวต่ำเอี่ยวต่ำหมื่นหนึ่งเป็นสองหมื่นสามหมื่นรวมทุน
อืม อันนั้นตำตำสามเป็นบ่นะ
สองหมื่นกากหกต่ำสองหมื่น
บ่ตัวนี้ตัวนี้สี่ต่ำครับ
สี่สามห้าพัน
ห้าพันหาสี่เศร้า
โอเค รู้เรื่องเต็มเต็มคอยบัตรเนี่ยกักหกตำเดี๋ยวกักหกตำให้
สี่สามเดียวอย่างงาม
เอาต่ำสี่หมื่นครับ
หนึ่งสองสามอ่าคือสิสี่หมื่น
รวมทุน
รวมทุนสองหมื่น
รวมทุนเอี่ยงคือสิรวมทุน
เตะ สองหมื่นเด้
กักสองหมื่นก็ได้สองหมื่นต่อคือสิสี่หมื่นมันออกสี่สามเอียวไหม
โอ้โหไม่ โอ้มันบ่มีหกบ่มีหกบ่มีหก
เออมันมีหก
เออ
ได้สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่านี่กัก
ยี่สิบแล้วก็เอียวเอียวต่ำสามหมื่น
เต็งเต็งเท่าไหรเต็งเท่าไหร
เต็งมือหนึ่ง
หมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบไปเต็ง
เป็นหมื่นหนึ่ง
เอียวตำหมื่นหนึ่งเนาะ
ได้สามหมื่นครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่าครบสามหมื่น
นี่ครับ สามหมื่นยังตัวนี้
สี่ตำสี่ห้ายี่สิบสองหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอืมก็สิสองหมื่นห้าห้าสี่เออแม่นแล้วนะ
สองหมื่นเป็นเป็นสองหมื่นหาร่วมทุนเนาะครับ หาสี่เศร้า
หนึ่ง
เนี่ย
สองสามสี่ห้าขึ้นมาหนึ่งสองสาม
นี่สิมาเย่มายาอยู่
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
เอายิ่งแรงครับเจ้
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเก้ายี่สิบไป
ยิ่งหาพันครับ ครับผม
ครบแล้วเนาะ
ครับผม
โอ้ถึกเต็มเต็มเลยสี่สามเอียว
อืม
หาสองเดียวอัน
โอ้ยังหมักต่ำอยู่เลยนี่ครับ
โมโหตดสี่เอียวเลย
เดี๋ยว ต่ำถึงต่ำอีก
มาสี่ตัวหนึ่งวะเต็งสี่เต็งสี่
เอาไปกักซีต่ำครับ
อืมเต็งสี่สี่ต่ำหาสี่กัน
ตัวไหนไหมครับ
หาสี่
อาซีบ่ครับ
อืม
ไปเอี่ยวต่ำครับ
อะ ชม
อืมรำกี่ดีเลย
เนาะ
ห้าสาม
ตัวนี้เอามา
ห้าสาม
เรียบร้อย
ขึ้นครับ
สองเรียบร้อยข่อย
ไม่มีเอียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเต็งต่ำครับ
เรียบร้อย
เต็งต่ำด้วยครับ เดี๋ยวผมนับก่อนแป๊บนึง
พายใจ
เฮียมาครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อืมอย่าไปร่วมกัน
เก้าสองสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
อย่าไปร่วมกัน เจ้าไปกักบ่แม่นบ่กักสี่ต่ำบ่แม่นบ่
สี่ต่ำนี่ผมกินมาขึ้นเนี่ยนี่มันเต็งต่ำมาเด้
เต็ง
หมื่นเก้าดอกแรกหมื่นหนึ่งดอกสองเก้าพันเป็นหมื่นเก้าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเฮียมาเต็งเต็งซีมาครับ เดี๋ยวผมไปกากซีตาม
อืมซ้ำนั่นตัวข่อยเอาเต็งต่ำข่อยเอาเต็งต่ำมาเต็งสี่
แม่นครับ แม่นครับ
เจ้าก็เลยไหลจากเต็งสี่มากักสี่ต่ำ
ครับ
เจ้าบ่ได้ไหลเต็งต่ำเด้เจ้าเอาแต่ทุนเจ้าเนี่ยข่อยเสียแต่เต็งทุนเนี่ย
แม่นครับหมื่นหมื่นเก้า
เออเจ้าสิมารวมจั่งใดบ่ได้รวม
แม่นบ่ครับ
บ่ได้รวม เจ้าเต็งเท่าไหร่เนี่ย
หมื่นเก้า
เฮ้ยอย่าสิว่าข่อยเต็งสี่หมื่นหนึ่งในหันในมือเจ้าเท่าไหร่
ฮะ
เงินเก่า
หมื่นหมื่นเก้าเลยเนี่ย
หมื่นเก้าน่ะเจ้าเต็งเก้าพันของข่อยทุนข่อยเองอะนี่
แม่นบ่
เออ เนี่ยฟัง
ครับ
ข่อยเต็งสี่
ครับผม
อ่าหมื่นหนึ่งเจ้าเต็งต่ำเก้าพันแล้วที่นี่ข่อยเอาข่อยเอาเต็งต่ำเนี่ย มาเต็งสี่เจ้าก็เลยไหลเต็งสี่แล้วมากักสี่ต่ำซ้ำนั่นล่ะรู้เรื่อง
อ๋อ ครับครับ
เดี๋ยวจะพัน
แม่นบ่
ครับ อันนี้
เจ้าบ่ได้เต็งต่ำหมดใด
เก้าพันครับ
มันทุนข่อยอะตัวเนี่ย
เดี๋ยวจะพันหนึ่ง
ได้แค่เก้าพัน
เก้าเก้าพันครับ
หมื่นแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดนี่ได้แค่หมื่นแปด
สี่ต่ำ
บ่ได้เหมารวมไหน เจ้าเต็งสี่ไปกักสี่ต่ำทุนเจ้าต่างหากเนี่ยเจ้าเต็งแค่เก้าพัน
ครับผม
ดูดูพี่น้อง
อืม
สามไม่ลูกขยันเลยสามต่ำ
อ๋อยิ่งแรงหมื่นหนึ่ง
มาหันออกยังก็
สี่ใส่เมื่อกี้เอ้ยห้าสามสอง
ห้าสามสอง ห้าสามสองห้าสามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามต่ำอย่างเดียวเลย
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ลูกขยัน
เอาสี่เอียวตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ต่ำเอียวหมื่นหนึ่งเนาะ
สี่เอียวเอาครับตำเอียวหมื่นหนึ่งครับ
สี่เอียวเท่าไหร่อะ
แปดพันครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดพัน
เจ็ดเจ็ดครับ
ไป
อืม
อะชม
เอาตัวนี้ หกสี่เอียวครับ
หกสี่เอียวแม่นบ่
ครับผม
หกสี่เอียวเนาะ
ครับ
อยู่สามสี่ห้า
อ่ะไป
เอ้าชมขยับมาอีก
เอาเลยครับเจ
อืม
เขาลักเปิดสองรอบเลยนี่
นั่นละ
สิบเอ็ด
สามสี่ห้า
สิบเอ็ด
เหลือแต่สามสี่ห้า
สามสี่ห้า
สามสี่หานับเบิ่งจักพัน
หนึ่งสองสามสี่
มักสามหลายไหม
มันเป็นสองมากกับพอดีเนาะ
มาสิบเอ็ดเจเพิ่นขยับไปจังไดเจ
หนังจะสวยจะแตกซี่ก็ยังอยู่
เอ้ยหก
โอ้ แต่พะเยากินได้เนาะ
มักสามหลายไปอยู่ต่ำสามหมดเขย่าลบหน้าลบหลังให้เจเพิ่นเขย่าบ่ตายกับทีเลยเอ
อืม
อ ตาเนี่ยหาสามหาสี่
ปักลายหกหนึ่งหนึ่งนะครับ
อืมเต็งห้าสี่สาม
หกสามครับสี่สามเอามาสี่หกครับ
เดี๋ยวอย่าพาเปิด
แล้วก็
ฟังได้เจเด้อตัวที่มีหกอ่ะหกสามหกสี่หกสูง เอามาตัวยาวสามสี่ห้าตัวเต็งหกกับกับหกหาอยู่เต็งหาเลย เปิด เต็งห้า
เป็นไรครับเจ๊
หกสูงเท่าไหร่เสียแต่หกสูงหกสูงเท่าไหร่
หกสูงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะเต็งห้าถึงอ้ายเจ้าเบิ่งไฮโลแหน่มันออกอิหยัง
กัก กักห้าห้าหกนะครับ ครับผม เอา
หาสามบ่มี
เอ้าเจ้าไปพาไปหยัง
เอามาใส่เต็งหกก็ได้หกสองต่อ
บ่แม่น บ่แม่นอันนี้อิหยังเนี่ย
เต็งหกครับนะ
อันนี้หกสูง
ฮะหก
สองหมื่นนะหกสองต่อหกสอง
มันค่าเท่ากันเบิดเนี่ย
แมนครับผม
อ๋อ
ของไผเด่น
อ๋อเพิ่นเพิ่นรวมเพิ่นรวมหกสูงแน่น่ะ
ของผมนี่สองหมื่นได้ได้สี่หมื่นครับ อืม
สี่หมื่นบ่
แมนครับ
มันมันตามที่จริงต้นก็เพื่อไปมันจั่งสิรู้
เอา
อืม
สองหมื่น
อืม
อันนี้เป็นเอามาเต็งหา
สองหมื่นสองหมื่นนี่จ่ายสี่สี่สี่จ่ายหก
เอาหกสูงนั่นกินไป
หกสูงกินไป
เอาหกสูงนั่นกินไป เจ๊กินไป เจ้าจ่ายแต่เต็งห้าข่อยมา
แล้วติหาว่าเอาไปหมื่นหนึ่ง
เออเอามานี่
อันนี้จ่ายสองหมื่น
หมื่นหนึ่งเต็งห้าข่อยเอามาเต็งห้าเบิดเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าเก้าสิบเอาไป
อ่ะเดี๋ยวนะ
ครับผม
อันนี้เต็งเต็งหกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะเนี่ยเต็งหกนี่ไป
เต็งหก ครับผมเต็งหกครับผม
กักหกหาเนาะ
ครับผม
กักหกหาซ่อมให้อีกห้าพัน
ห้าพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ไปกักหกหาครบเหลือหกสูงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบไปครบ
แล้วก็หกสูง สามหมื่น ครับผม เป็นไรครับเจ
พะเยาเจ
ครับผม มาทานได้รอบเนี่ยปวดนอลูกค้าเนี่ย
ลูกค้าโทรมาหน่วยนัว
หับก่อนบ่
อื้อหือ
เอาให้เจคุยก่อน
โอ้ยเออ
วัดที่ดูเสียงนี่เสียงนี่คือไหลแห้งแต่ว่าสามเนี่ยลองติ่งสามมันก็นะสามเคยมาบ่เนาะสาม
มักซีอยู่ครับยิ่งแดง
ตอนนั้น ตอนนั้นที่เจ้ายิงแดงมันออกหยัง
ออกห้าห้าสามสองครับ
ห้าแม่นบ่
ห้าสามสอง
อันโอนมาให้นะตอนเย็นนะ
ห้าห้าห้าสามสองไหมนะครับ
โอเค
หืมไปซะนะ
เก้าสิบเอา
โอเค
ถึงตามอีก
โอเค โอเค
อันนี้สามของพี่เห็นไหมครับ
อืม
เอามากักสามตำโอ๊ยอันสามสี่
โอ้
สี่สามบ่
มันคือรวยแต่อย่างไรแท้
สี่สามบ่
นะครับ
ได้
สี่สาม
หมื่นหนึ่งครับเจ
สามต่ำ
มื้อหนึ่งดิ
สามตำเตะลงตำเลยครับอ้าว
อยู่ในตำพี่เลยบัด
เอาเต็งสามกับกักสามตำ
เอาไปอยู่ในตำไปเลย
อืมเจ้าเต็งสี่เจ้าเต็งสี่
บ่นี่ตัวนี้ของของอันนี้เฮียนะเต็งสามเมื่อกี้
อ๋อ
ผมมากักสามตำแล้วก็เตะมาใส่สามตำขึ้น
บ่แม่นข่อยเต็งสามเจ้าไปกักสี่สาม
แม่นครับ
ข่อยมากักสามต่ำเจ้าเตะลงต่ำ
แม่นครับ แล้วก็เฮียเอาเต็งสี่ผมไปหมื่นหนึ่ง
เต็งต่ำข่อยไปเต็งต่ำ
ตอนห้าพันครับ
ห้าสามสองไป เปิด
ยิงแดงมาก่อนเด้อครับ โอ้คือนอนเบิดน้อ
โอ้โหหาสามสองกับบลง
เป็นไรล่ะ
ขากว่าหวานนี้
บ่มีหยังเลยรอบนี้
ตดหาสามสองกับบลงโอเค
ขอบคุณนะครับ
ห้าสองหกเนาะเอกก็แน่นอนแต่ไปคุยโทรศัพท์อยู่นอก
ไปกดรีโมท
กดหมด
หกห้าสอง
ไปกดรีโมทอยู่เนาะเข้ามา ไปทางไหนเลย
เรียบร้อย เกลี้ยง เป็นทรงนี่